Vlad and Niki.
คริสจ๊ะ ได้เวลานอนแล้ว
อีกหนึ่งนาทีฮะแม่
โอเค
ฮะนี่อยู่ที่ไหนเนี่ย ฮะในเกมเหรอ เฮ้ยทำไงดีล่ะเนี่ย แม่ฮะ
หอคริส
อ๋อแม่ฮะ
เข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะลูก
แม่ฮะช่วยผมด้วย
เออแม่จะช่วยยังไงล่ะเนี่ย
แม่ฮะช่วยผมด้วย ฮะ
คริสแม่มาแล้วหนูเล่นเกมมากเกินไปแล้วนะ
โทษทีฮะแม่
ตายแล้วแบตเตอรี่ต่ำแล้วเนี่ยเราต้องรีบออกไปจากที่นี่นะ
ฮะตรงนั้นฮะแม่ ดูสิฮะ
เออฮะ
เฮ้ยเป็นลาวาฮะ
ไม่เป็นไรหรอกเยอะเย้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่นะ ทำไงดีเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเล่นเกม
หอ
อ่า ใช่แล้วฮะแม่ แม่ฮะดูสิ
เอาเลยเร็วเข้า ใช่แล้วล่ะ ฮะโอ้ มีตัวเลขด้วยอ่ะ
สี่
เอาเร็วเข้าเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
ลูกรักดูสิจ๊ะ เย้หอ หอโห คริสรอแม่ด้วย ให้เร็วเข้าคริสเราจะต้องแทงลูกโป่งให้แตกนะจ๊ะ
อ๋อรู้แล้วซ้ายขวาซ้ายขวา
เออซ้ายซ้ายก่อนหรือว่าขวาก่อนเนี่ย เยอะ
แม่ฮะไปเลยเร็วเข้า
ได้แล้ว
เย้
คริสเกือบจะหมดแล้วละจ้า
อันสุดท้าย เย้แม่ฮะเจอหมายเลขหนึ่ง
มาทางนี้เลยเร็วเข้าใช่แล้ว ดูสิจ๊ะ
แม่ฮะเราจะต้องทำให้มันแตก
อ๋อได้เลยจ้ะ เยอะ ฮะฮะเฮ้ย ฮะ
เย้ เย้
คริสนี่มันเกมอะไรเนี่ย
ฮ่าสนุกดีอะ
เดี๋ยวก่อนเราจะต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดอะ
อยู่ตรงนั้น แต่ว่าเราจะต้องทำปริศนาก่อน R S U P P R ซุปเปอร์
เก่งมากเลยเจคริส ปล่อยจะนะคริสช่วยแม่ด้วย
ผมกินแอปเปิ้ลอยู่ฮะ
เอ้ยช่วยแม่เร็วเข้า
อ๋อ
คริส เร็วเข้าคริสเร็วเยอะเยอะ เยอะ
แม่ฮะ ผมพร้อมแล้ว
เยอะ
เรียบร้อย
เฮ้ยเก่งมากเลยจ้ะลูก เฮ้ย
แม่ฮะดูสิ
โห โห ให้ได้หมายเลขสาม
โอ้อิดนี่นาทุบไม่แตกเลย
ใช่แล้วคริสไปเลยเร็วเข้า เยอะ เอาละนะ
ฮะ
โห โห
อะไรกันล่ะเนี่ย
คริสเร็วเข้าฮะ เออคริสทำไงดีอ่ะ
แบบนี้ค่ะแม่
เออนี่แม่เจอแล้วแต่ว่าเราจะต้องรีบไปแล้วนะ
แล้วเราต้องทำไงอ่ะ
ก็หน้าต่างเนี้ยมีตัวอักษรยังไงล่ะ
อ๋อ ต้องหาตัวที่หายไป เอ๊ะไงฮะแล้วก็ที
ฮะได้เหรอ เร็วเข้าคริส
อา
เก่งมากเลยคริส เฮ้ยเอ็น
เย้ ได้ตัวไอฮะ T R A I
เร็วเข้า
N
อ๋อได้หมายเลขแปด เย้ ฮะ เก่งจังเลยลูกหนูได้หยุดรถไฟได้แล้ว
ใช่แล้วฮะ
เอาละแม่จะขว้างเลยนะเย้ เย้ย โห ไม่เมื่อไหร่จะเจอทางออกอะไรเนี่ย
โอ้สุดยอด แม่ฮะดูเฮ้ย
คริสนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
ขำจุงเบย
คริสมาหัวเราะเยาะแม่ <laughs> ได้ยังไง เอาเร็วเข้า ฮะ
แม่ฮะไม่เห็นมีกระสุนเลยอะ
เออเอาจริงด้วยนี่ไงล่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็
เราได้หนึ่งชีวิตกลับคืนมาแล้ว ว้ายข้ายังชั่ว เย้ ฮะคริสดูสิลูก โอ้เฮ้ยได้แล้วหมายเลขสี่คริสหลบไปนะ
แม่ฮะแม่แม่แม่ดูดิ
เหรอไหน มาเราต้องเปิดมาแล้วล่ะ นี่ไง สี่หนึ่งสามแปดสี่ ฮะเฮ้ย เย้คริสเราได้แล้วเราจะได้ออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ เย้ เฮ้ยออกมาแล้ว น่ากลัวจังเลยเนอะ
ใช่ค่ะ
นี่เด็กๆอย่าเล่นวิดีโอเกมมากจนเกินไปนะจ๊ะอ่านหนังสือบ้างก็ดี
โอเคฮะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เอาคืนมาของฉันต่างหากแล้วมา ของฉันนะไม่เอ้ยเรื่องของฉันต่างหากแล้วเอ้ยเอามา เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้น นี่ทำอะไรกันนะฮะ
แม่ฮะผมอยากได้บ้านใหม่
บ้านใหม่เหรอได้เลยจ้ะ
เย้
และนี่ก็คือบ้านใหม่ของหนูนั่นเองดูสิจ๊ะ
แต่ว่ามันล็อกอะฮะ
เอาละจ้ะเรามาซื้อกุญแจกันดีกว่าเนอะ
หอแพงจังผมมีแค่หนึ่งดอลลาร์ แต่ก็ยังดีที่ได้ดอกสีแดงผมมีห้าดอลลาร์ โอ้ ได้สีฟ้า
แม่มีหนึ่งร้อยนะจ๊ะนี่ไง อ๋อได้สีเขียวปะไปเร็วเข้าเปิดเลยหนูน่าได้สีแดง
อ๋อ โอ้ย เยอะ เอ้ย ฉันได้สีฟ้า
เอาละเปิดเลยลูก เข้าไปเลยนะคริสเป็นไงจ๊ะ
โอ้เจ๋งนะเนี่ย สุดยอดเลยฮะ ว้าวทีวีก็มีดูสิฮะตรงนี้มีครัวด้วยนะ ฮ่ายสบายจุง
อ้าวเออของแม่โหอยู่ข้างบนเลยเหรอ โหแม่เจ้าเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ ชอบจัง โอเค มาเปิดกระเป๋ากันได้แล้ว นี่ไง <laughs> เนี่ยเป็นแมวของฉันเองล่ะ เจ้าเหมียวน้อย
เย้ย เอ้ยได้เวลาเก็บกวาดแล้ว เรียบร้อยแล้วล่ะ ได้เวลาเปิดกระเป๋าแล้ว ว้าว ดูดิใหญ่ปะ เย้เรียบร้อยอืมมาทำน้ำชาดีกว่า โอเคใส่ลงไปในนี้ แล้วก็ดูทีวีกัน เอาเป็นอะไรเนี่ย อะไรอะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยไปไกลๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ทำอะไรอ่ะ
ฮะเกิดอะไรขึ้น
ก็มีคนขโมยของของผมไป
โอ้ ตายแล้ว งั้นเราจะต้องไปหาไอ้หมอนี่
ได้แล้วครับ
เย้ไปเลยจ้าหนุ่มๆไปเลย
เฮ้ย
ลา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  อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ได้โอกาสละ ฮ่าฮ่าจับได้แล้วล่ะคุณหัวขโมยนี่เอาของของน้องเสื้อแดงคนนี้คืนมาเลยนะตำรวจเหรอคะใช่เลยรีบมานะคะ
เย้
เย้
โอ้ยทำไมมันปวดคอแบบเนี้ยโอ้ฉันรู้แล้วคริสโดเด้ ที่นี่แน่ ฮ่าสนุกดีอ่ะ ฮ่าหิวจังเลยเดี๋ยวฉันทำอาหารดีกว่า เอาให้แม่ช่วยดีกว่า แม่ฮะผมหิวข้าวแล้ว
เออฮะ อะไรลูก
หิวข้าว
อ๋อได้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 เดี๋ยวแม่ทำให้ เรามีนมแล้วก็ไข่ โอเค หอมจังคริสลูกรักคริส ได้แล้วนะจ๊ะอ่ะเอาไปเลย
ขอบคุณนะแม่ แล้วพอมา
อ๋อได้จ้ะ นี่ไงอ่ะได้แล้ว
โอ้โห
เอาล่ะโยนแล้วนะ
ว้าว
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ว้าว
นี่ไงล่ะ เอา ฮัลโหลสวัสดีค่ะช่วยด้วย ผมมาช่วยคุณแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะคะแมวฉัน แม่ว่ามันไม่ work แล้วล่ะไปหาที่อยู่ที่ใหม่กันเถอะเร็วเข้า